อันนี้เราก็นั่งรถไฟฟ้านะคะอยู่ที่โปแลนด์นะคะก็ฝนก็จะเยอะส่ฮัลโหลบีเออวีีโปลิเทชนาอ๋อคือดันส์โปลิเทชนาดูค่ะอันนี้คือนั่งอยู่นะคะก็จะแบบ คนก็จะเยอะนิดนึ่งน่าอยู่บนรถไฟนะคะก็กำลังจะไปที่ทะเลค่ะทะเลของโปโลแลนด์นะคะ ถึงทะเลถึงจุดหมายปลายทางนะคะก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะที่ทะเลตอนนี้คือนั่งอยู่บนรถไฟค่ะก็ะดูวิวข้างทางไปก่อนนะคะคือวันนี้มาเที่ยวโปรแลนด์ค่ะสวยงามตามท้องเรื่องค่ะเวลาเสมาเสร็จอล้วเงียเดียวตัวอย่า Malen. Men kanske inte nu. För den kommer på sommar. Det är som, stad för sommar. Snygg man. Nej. <laughs> <laughs> mm. <laughs> <här> det är en stor station här. Mm. ไปต่อค่ะไปต่อคนก็จะมาบ้างเยอะน tau oh. ah, wa <laughs> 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 <coughs> <coughs> oliva oh oliva <laughs> ถานนี้หน้าะลรนะคะเราก็จะลงแล้วค่ะ ไคันนี้มาไปแล้วที่เราจะไปเออจะไปทะเลแต่แถวนี้ดูไม่สวยเลยเนาะไปกันต่อดีกว่าค่ะไปทลาอพอยอีพอตอีเอดาอืมอุยต้นเออไปค่ะเราจะไปทะเลกัน อันนี้ต้นเมเปิลนะคะจ้ะอันนี้ต้นเมเปิลที่เราเก็บดอกไปทอดไข่ปีนี้ยังไม่ได้เก็บเลยมันกำลังออกอะเนี่ยไปต่อค่ะเที่ยวแบบแบ็คแพ็คนะคะเพื่อนๆเราก็จะเดินไปที่ทะเลอย่างที่บอกนะคะ ประมาณ1กิโลกิโลครึ่งค่ะไปรูมหอลเหรออืมมอวะใกล้ถึงทะเลแล้วจ้า ไปค่ะเราตามเราตามคนโปรแลนไปนะเพราะเราก็ไปไม่ถูกค่ะใกล้ถึง่ะ 450, 450เมตรก็ถึงแล้ว โอ้ยเย็ดตัวจะมีร้านอาหารจะสู้บ้านเราได้ไหนอแต่ละประเทศจะแบบแตกต่างกันจะถึงแม้โห ผมมีที่ให้เด็กปีนป่ายเล่นใกล้ทะเล พวูกสนกสผู้ใหญ่ก็ได้ผู้ใหญ่ก็เล่นได้เด็กก็เล่นได้ใกล้ถึงแล้ว Motor. Ja. Om man ska åka långt borta eller nära Sverige. Det är mer roligt att åka långt borta, mer varmt. Mm. Men om man åker flygplan, snabb. snabbt. Ja. Om, om vi ska hyra bil เราผิดพลาดมีขีดที่เราได้ใช้สมาธิพอบ้านใช่เพราะวิเชอร์เราบอกอ่ะเอ็นสีไดฟ์อินเตอร์รูดิเพราะเราส่วบว่าออกเชอร์เฮียเราดองอุ้ยเจตเดิมได้สั่งในอัลล่าลันอินทบาร์ไอส์แวร์โอ้ยถึงแล้วถึงแล้วเบื้องถึงแล้วทะเลโปแลนด์ทะเลไปที่เดือดฮอกเวียถึงแล้วค่ะ สวยไหมซีมอนฟอเบียอ๋อถึงแล้วนะคะนี่วักเกตอ๋อยาขอโทษ beautifulyeahverybeautifulinPoland ทรายละเอียดมากเออเราเออมีคันพรมาเนี้เหรอเดบเป็นลิดเป็สวดแต่เราจะไปเดินทางอืงง่นกันเพราะว่าเดินรองเท้าบนทรายมันจะเดินยากมากไปค่ะตามมาค่ะเพื่อนๆไปค่ะ,ไป,ะไปต่อค่ะ ไปต่อค่ะโอ้ออออยโอเด็กน้อยร <c oughs> <c oughs> ้านอาหาร <c oughs> ติดกับทะเลเลย <c oughs> ไม่ต้องบอกเลยค่ะแพงมากค่ะ

มีแดดรอ้อนคนก็จะมาขี่จัก,กรยานกันเยอะแยะเลยอันนี้คือสกูตเตอร์สำหรับให้เช่านะคะถึงแล้วค่ะเพื่อนๆที่ที่เราจะมานั่งเล่นกัน คนก็จะเยอะนิดนึงอันนี้ก็จะขายเซนไฟล์อะไรพวกนี้คนก็รอคิวทานอาหารกันเยอะเลย ทำพ่อพร้อมฟีดโอ,อ,อ๊กสอพร้อมฟีด์ด้ะคนจะรอคิวเยอะนี่คือน่ากินมากอันนี้คืออะไรนี่ีตัวอาหารนี่เราก็จะรอคิวนะคะเซอร์เบียค่ะจะไปถ่ายตรงนู้นนิดนึนนง กันตที uh ่หมอนตปักก็กระถ่งนี่เห็นไหมสวยอืมเลนโปแลนด์นะคะ คนก็จะเยอะนิดนึงอืมยอบักเก็ต่เราจะถ่ายรูปเขาไม่ได้เยอะคนเยอะมากนี่เราก็สั่งเป็นซุปของโปรแลรนด์นะคะอันนี้คืออร่อยมากค่ะแต่ไม่รู้ชื่ออะไรจำไม่ได้คนเยอะอยอย คนก็จะเยอะโอ้มาน้อยไปใหญ่จังอากาศร้อนลมก็จะเย็นๆหน่อยนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆเ,เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปนี้ต้องไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ